กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้ มาค่ะ เราจะมาเลือกตัวกันนะคะ เราจะมาเลือกชุดกัน ผมนะคะ เราจะเป็นผมแบบ น่ารักน่ารัก สีนะเราเลือกสีกันดีกว่า เอาสีนี้ดีกว่าค่ะ ใกล้เคียงสีผมในของพีมมากที่สุดแล้ว
Nope.
มั้งคะ <laughs> นี่เราจะ ใช้ผมแบบไหนดี นี่อันนี้น่ารักค่ะ อันนี้น่ารักอีก เฮ้ย มันได้ ตานะคะ ตา ตานี้ดีกว่า สีฟ้านะคะ ทำหน้าขึมๆหน่อย <laughs> แล้วก็ skin tone นะคะ โทนของผิวก็ อันนี้ดีกว่า อันนี้สวยนะคะ เข้ากับสีผมเลยเห็นไหม แล้วก็เราจะใช้รูปร่างนะคะ เป็น ผู้หญิงนั่นเองค่ะ ไป เริ่มเล่นกันเลย แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในกำแพงอะไรนะ กำแพงมาเรียนะคะ ใช่ไหม <laughs> ไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่ ตายแล้วนะคะ หนึ่งตัว ตัวที่สอง <laughs> ตัวที่สองไม่โดน โอ้ย เราฟันตาได้ค่ะ อุ้ย เราล้ม เดี๋ยว เราได้ทำการช่วยเหลือเพื่อน <laughs> ไม่โดน วืด โอ้ย วืด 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 โอเค นี่ นี่ วืดรอบสอง สาม สี่ โอ้ย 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 ไม่ทันเพื่อนนะคะ เพื่อนไวกว่า ตอนนี้นะคะ ดาบเราเหลือแค่คู่เดียวแล้วนะคะ ไม่รวมคู่ที่ใช้อยู่นะ เราอาจจะต้องกลับไปเปลี่ยนดาบนะคะ ไปเติมดาบสิ ไม่ใช่เปลี่ยนดาบ นี่ทุกคน จัดการนางไม่ให้นาง อุ้ยนางรู้ตัวก่อน นี่เราก็ข้ามมันได้นะคะ โอ้ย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  โอ้ย เข้าไปชุลมุนเมื่อวุ่นวายนะคะเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้พิมพ์มือละจริง ฟันตานาง โอ้โห ตัดเอา ตัดออก เมื่อกี้วืดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ดาบ อุ้ย เหลือดาบคู่สุดท้ายแล้ว ไม่เป็นไร ไม่โดนค่ะ ให้เพื่อนไปเถอะค่ะ อุ๊ย เกือบไปแล้วทุกคน เราจะเอาไม่ได้ เราจะเอาหัวนางไม่ได้ นั่นไง ว่าแล้ว เราจะต้องกลับไปยังศูนย์กลางค่ะ ทางนี้หรือเปล่า ใช่ศูนย์กลางไหมตรงนี้ เพื่อไปเปลี่ยน แก๊สพิมพ์ก็จะหมด โอ้ my god โอเค เรามาในนี้แล้วค่ะ กด F เพื่อ refill นะคะ มาตอนนี้พิมพ์มีของครบแล้วเราจะไปกับมันเลยนะคะ หนึ่ง <laughs> ไม่โดน อ่ะสองไม่โดน โอ้ย โดนตาน้องนะคะ ไม่ใช่น้องสิ แกคือปีศาจนะคะ ตัวร้าย มันคืออะไรนะ เพื่อนเรากำลังจะโดนกิน โอ้โห มาไม่ทันนะคะ เมื่อกี้พีมคันจมูกอยู่ <laughs> ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ติดบั๊ก ตัวง่ายๆมันติดบั๊ก มาแล้ว มา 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 อุ้ย ทุกคน ตกใจเมื่อกี้เกือบจะโดนกินแล้วค่ะ โอ้ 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 เฮือ ไม่ทันนะคะ โอ้ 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 เฮือ ไม่ทันนะคะ มันทำร้าย อุ้ย มันเหยียบเราซ้ำด้วย แกมันเลว แกมันเลว โอ้โอ้ อุ้ย อุ้ย มีข้างหน้า พี่ไม่ได้ดู นี่ถ้าในชีวิตจริงนะ ตายค่ะ ตายอย่างอนาถ เอาเลยไหม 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 นี่ ตอนนี้มีฝูงไททัน ฝูงใหญ่ อุ้ย เราต้องไปช่วยเพื่อนค่ะ เพื่อนจุดพลุสีแดง หมายความว่าเจอไททัน โอ้โห ไททันก็เหมือนกันไม่ใช่เรื่องไง เราจะต้องฟันตานางก่อนไหมคะ นี่อยู่บนหัวเลย ตื้อดือดือ โอ้เฮือก เราเจอไทยโอ้โห มันจะไม่เห็นเราใช่ไหมคะ เออ ไม่เห็น เอา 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 หายไปต่อหน้าต่อตาเลย <laughs> เมื่อกี้เราได้ไปยืนบนหัวนาง เราจะทำภารกิจก็คือการขึ้นไปยืนอยู่บนหัวไททันนะคะ โอ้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  เออเอ้า ไป เอ้า อีหยังวะ งงเลย ตอนนี้ไททันเยอะมากเลยค่ะ เกิดมาไม่หยุดเลย <laughs> เกิดมาเหมือนโดนเซตไว้เลย <laughs> โอ้โห ไม่น่าพูดมากเลยค่ะ อ๋อ ยังไม่ตายนะคะทุกคน แต่เลือดเราก็เหลือน้อยแล้วนะคะ เราจะต้องไปช่วยเพื่อน แกทำร้ายเพื่อนเรา <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนี่ถ้าพิมพ์โดนเตะทีเดียวคือพิมพ์ตายแล้วนะคะ เต้าไททันบ้ากะ บ้ากะ เราจะขึ้นไปดูไททันบนกำแพงนะคะ ว่ามีเยอะไหมเฮือกโอ้ติดติด อุ้ยทุกคน มีคนยิงสัญญาณสีแดงค่ะ เราจะต้องไปดูที่สัญญาณสีแดง ว่ามีอะไรเกิดขึ้น โอ้วืดวืดโอ้โห แก๊สจะหมดนั่นเองค่ะ โอ้โห ไททัน โอ้โห ซากไททัน โอ้ตาช่วยด้วย เฮือ ตายเลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับRoblox Map Attack on Titan นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไปกันเลย ยูฮู